พลิกหลังดูด่วนรับซื้อแบงค์ร้อยบาทรัชกาลที่เก้าชุดนี้จ่ายสดทันที หกหมื่นห้าพัน บาทใครมีแบงค์ร้อยรัชกาลที่เก้าแบบนี้พลิกหลังดูให้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไอ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่ระลึกครับฟังให้ดีครับเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆสวัสดีครับเดี๋ยวทักทาย FC ก่อนสวัสดีพี่พยนต์ครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันครับสวัสดีพี่ชายสวัสดีพี่ธินกรครับ FC จากสาทรครับสวัสดีพี่เวียงครับสวัสดีพี่ดวงพรครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่นัชชาสวัสดีพี่วิชุดาครับสวัสดีพี่สมหวังวันนี้ไม่มีเหรียญครับสวัสดีพี่สลาวุธครับสวัสดีทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนี่นี่นี่วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทชุดที่ระลึกครับเป็นธนบัตรที่ผลิตออกมาเป็นจำนวนเยอะมากๆนะนี่เดี๋ยวผมขอแนะนำก่อนนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยปี ธนบัตรไทยนะครับนี่ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพระพักตร์ของพ่อหลวงรัชกาลที่ห้าแล้วก็พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับแบบนี้ดูให้ดีนะครับเพราะธนบัตรพวกนี้นะบางใบมีมูลค่ามากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับสวัสดีพี่ธีรพลครับสวัสดีพี่จอหลายใจครับสวัสดีพี่พาคองครับบางใบมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับใครที่มีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบนี้ห้ามพลาดนะครับดูให้จบคลิปนะธนบัตรแบบนี้มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่นธนบัตรชุดนี้นะพี่เขาได้พบเจอแล้วได้นำมาขายนะครับฟังให้ดีนะครับได้พบเจอแล้วได้นำมาขายรับเงินมากรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับธนบัตรหนึ่งร้อยบาทชุดนี้ครับธนบัตรรุ่นนี้ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับใครที่มีธนบัตรที่ระลึกแบบนี้นะครับวันนี้ห้ามพลาดฟังให้ดีนะครับวันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเพราะท่านอาจจะรับเงินหมื่นได้เพราะท่านอาจจะรับเงินหมื่นจากธนบัตรแบบนี้ได้ครับใครที่มีธนบัตรแบบนี้ดูให้ได้ห้ามพลาดนะครับดูให้จบนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของที่ท่านส่งมาหาผมทั้งหมดเนี่ยมีราคาผมจะตอบกลับนะแต่ถ้าเกิดที่ท่านส่งมาหาผมยังไม่มีราคากราบขออภัยครับกราบขออภัยมาณที่นี้ครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวลายมันเยอะจริงๆเพื่อนๆพี่ๆจ๋าเห็นใจน้องเถอะใครที่มีของพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องกระเบื้องครับนี่ถ้วยชามเบญจรงค์เครื่องกระเบื้องกาน้ำชาเพื่อนๆพี่ๆฟังผมให้ดีนะของแบบนี้อยู่ตามตู้โชว์ของเพื่อนๆครับเครื่องกระเบื้องเครื่องเบญจรงค์กาน้ำชานะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะเรารับหมดเลยถาดกระเบื้องแบบนี้นะครับบางชิ้นมีราคาหลักแสนหลักล้านนะใครที่มีของพวกนี้นะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยของพวกนี้มีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดนะครับเครื่องเงินครับบ้านใดมีเครื่องเงินแบบนี้ครับมีอยู่ตามตู้โชว์ตามอยู่ในลังอยู่ในห้องเก็บของนะเพื่อนๆพี่ๆลองหยิบขึ้นมาดูครับเผื่อทุกท่านอาจจะโชคดีฟังให้ดีนะเผื่อทุกท่านอาจจะโชคดีเพื่อนๆอาจจะรับเงินสดเป็นแสนเป็นล้านได้นะครับสำหรับของพวกนี้นะใครที่มีนะครับอย่านำพวกนี้นะอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดนะครับฟังให้ดีครับใครที่มีของพวกนี้นะฮะอย่านำไปขายร้านทองโดยเด็ดขาดเพราะท่านจะได้แค่ราคาทองนะถ้ามาขายผมนะครับบางชิ้นเนี่ยมากกว่าราคาค่าเงินเนี่ยห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่านะครับเพราะผมซื้อโดยชิ้นงานนะครับซื้อโดยชิ้นงานนะครับถ้าเป็นกระป๋องแบบนี้ถ้าเป็นงานจีนเนี่ยจะมีราคามากเลยนะครับใครมีนะครับนำมาขายผมได้ใครมีแบบนี้นำมาขายผมได้ขันใบนี้ใบหนึ่งสองสามหมื่นนะขันแบบนี้นะครับใบละสองถึงสามหมื่นบาทใครมีของแบบนี้นะครับลอง add ไลน์มาได้นะไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เป็นชุดนะครับไม่เป็นชุดนะลอง add ไลน์ ไอ ดี มาครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยจ้าพี่ๆจ๋าบ้านใดครับมีพระเครื่องพระบูชาครับเพื่อนๆพี่ๆดูไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่นะฮะนี่แบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่านะจำนวนเยอะไม่เกี่ยงเกี่ยงที่ชื่อหลวงพ่ออย่างเดียวใครที่มีนะครับพระบูชาพระเล็กพระใหญ่ add ไลน์ ไอ ดี มาได้ครับนี่ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอมาครับมาครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะจ๊ะใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่ผมบอกเพื่อนๆว่านำโชคพาเพื่อนๆมารับเงินถึง หกหมื่นห้าพัน บาทนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทที่เพื่อนๆพี่ๆมีอยู่เกือบทุกบ้านครับฟังให้ดีครับพี่ๆจ๋ารบกวนครับท่านใดครับเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีครับกำลังหาที่พักเนี่ยผมมีที่พักมาแนะนำนะครับสวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์เป็นโฮมสเตย์แบบบ้านๆนะครับโอบล้อมด้วยธรรมชาติท่ามกลางทุ่งนานะบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ผมให้เกินร้อยเลยครับเอาไปร้อยสิบเปอร์เซ็นต์บรรยากาศนะครับอาหารอร่อยนะครับดนตรีเพราะที่พักสะดวกปลอดภัยนะครับรับประกันโดยผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณใครที่ไปสวนลุงชาญแล้วบอกว่ามาจากแฟนเพจแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ลด สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันทีนะครับเดี๋ยวขอฝากผู้สนับสนุนรายการสักครู่ครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าศูนย์ห้า เก้าสองสองสอง ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ
อย่าลืมนะครับใครที่ไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหรือหาที่พักนะสวนลุงชาญผมแนะนำนะที่พักสะดวกปลอดภัยรับประกันครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ชัยยุทธจันแดงสสวัสดีจากวังคันด่านช้างสุพรรณบุรีครับมาสวัสดีพี่ธีรพลวงเลิศครับพี่ธีรพลบอกว่าพี่เขารับซื้อจริงผมรับประกันนี่พี่จ๋าดูเอาเองดูเอาเองนะนี่ดูตามหน้าจอครับดูตามหน้าจอสวัสดีพี่ธีรศักดิ์ครับมีแต่คนเขาบอกว่าเรารับซื้อจริงแต่ถ้าจะมีบางส่วนนะครับที่เข้ามาดูแล้วบอกว่าเฮ้ยแม่งซื้อไม่จริงหรอกแม่งโกหกหลอกลวงมันปั่นราคามันเอายอดวิวมันเอาวิว YouTube มันเอาวิว Facebook ต่างๆนานาแล้วแต่คนจะพูดครับวันนี้นะฮะผมบอกเพื่อนๆเลยครับผมไม่สนใจผมไม่สนใจเลยใครที่ดูอยู่นะครับแล้วไม่เชื่อกดออกไปเลยจ้ะกดออกไปเลยเพราะอะไรครับผมมี FC ของผมพี่ๆของผมที่วันหนึ่งห้าร้อย แปดร้อยคนพอพอแล้วพี่จ๋าพอแล้วที่ผมมีกำลังใจในการจะทำมาไลฟ์สดฟังให้ดีนะครับที่ผมจะมีกำลังใจมาไลฟ์สดให้กับทุกท่านในตอนเช้านะครับเพราะเนี่ย อี พี เนี้ยสี่ร้อยกว่าแล้วนะผมตื่นเช้ามาไลฟ์เนี่ยสี่ร้อยกว่าเช้าเป็นเวลาปีกว่าผมถามพี่ๆหน่อยถ้าผมโกหกไม่มีวันนี้แน่นอนครับถ้าผมโกหกไม่มีหลักในการยืนแน่นอนครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับเมื่อวานก่อนผมได้หยิบเหรียญคุดเหรียญนี้มาทำคลิปฟังให้ดีนะครับได้หยิบเหรียญหนึ่งบาทคุดเหรียญนี้มาทำคลิปแล้ว ได้มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับบางท่านเข้าใจบางท่านดูคลิปแล้วไม่เข้าใจผมยังงงอยู่เลยที่ผมประกาศที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าผมประกาศรับซื้อเหรียญคุดเนี่ยผมรับซื้อจริงนะผมประกาศผมรับซื้อจริงนะครับใครที่มีเหรียญคุดนะฟังให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญคุดนะผมยินดีรับซื้อนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะให้ราคายุติธรรมแน่นอนนะครับหนึ่งเหรียญนะฟังให้ดีนะครับหนึ่งเหรียญมีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะมีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี เพื่อนๆ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปมาประเมินราคานะดูให้ดีนะครับเหรียญคุดบางอันมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดฟังให้ดีครับเหรียญคุดบางอันนะมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับอย่างเช่นสองเหรียญนี้ฟังให้ดีครับอย่างเช่นสองเหรียญนี้ฮะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราคุดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้ พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับพี่จ๋าเกือบสี่ร้อยท่านแชร์หรือยังเกือบสี่ร้อยท่านพี่ๆแชร์ให้น้องหรือยังครับใครที่ดูอยู่ตรงนี้เกือบสี่ร้อยท่านแชร์ให้หน่อยแชร์แล้วกดหัวใจรัวๆให้หน่อยเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบเนี้ยมันมีจริงและมันสามารถขายได้มันมีจริงครับและมันสามารถขายได้จริงใครมีพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆกดแชร์ให้หน่อย ใครมีนะครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยครับเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะมาพี่จ๋ามีพิมพ์มี มีพิมพ์มีกดแชร์ยังแชร์หรือยังพี่จ๋าสามร้อยกว่าท่านนะครับแชร์หรือยังเดี๋ยวจะจับแจกนะฟังให้ดีนะครับจะจับแจก gift voucher นะสำหรับท่านที่แชร์นะครับสำหรับท่านที่แชร์นะครับมาครับมาครับมาใครมีพิมพ์คำว่ามีมาแชร์หรือยังพี่จ๋าคนที่ดูอยู่ตรงนี้แชร์ให้น้องก่อนกดแชร์ไปก่อนกดแชร์ไปก่อนครับมาสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านมีพิมพ์มีมาก่อนดูตั้งสี่ร้อยกว่าท่านตายแล้วมีคนพิมพ์คำว่ามีมีอยู่ประมาณยี่สิบคนเองครับมีคนพิมพ์คำว่ามีประมาณยี่สิบคนเฮ้ยเหรียญรุ่นนี้มีคนมีแค่นี้เหรอกดแชร์หรือยังกดแชร์หรือยังพี่จ๋าใครเข้ามาดูกดแชร์ให้ผมก่อน กดแชร์ก่อนวันนี้ต้องการแชร์ครับเดี๋ยววันนี้จะไปดูยอดแชร์นะถ้ายอดแชร์ดีนะครับผมจะจับแจกฟังให้ดีนะครับจะจับแจกนะครับบัตร gift voucher นะสวนลุงชาญนะครับหนึ่งครอบครัวนะไม่ใช่หนึ่งท่านนะเอาไปหนึ่งครอบครัวใครไปยี่สิบท่านก็ได้สามสิบท่านก็ได้นะครับแล้วแต่ทุกท่านเลยนี่ใครมีพิมพ์คำว่ามีมาก่อนพิมพ์คำว่ามีมาแล้วกดไลค์รัวๆแล้วกดแชร์ให้ผมหน่อยขอบพระคุณพี่ชายครับขอบพระคุณพี่ธินกรครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วทักทายผมหน่อยทักทายผมหน่อยครับมาสวัสดีแชร์หรือยังแชร์หรือยังผมเชื่อหลายๆท่านที่ดูตรงนี้ยังไม่แชร์ครับยังไม่ยังไม่แชร์ให้ผมอีกพี่จ๋ายังไม่แชร์อีกนี่สี่ร้อยกว่า อี พี แล้วสี่ร้อยกว่า อี พี แล้วมาเรามาดูกันดีกว่าครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเป็นเหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยนี่นี่อย่างพี่ท่านนี้ครับอย่างพี่ท่านนี้พี่เขาจะมีบอกว่าอย่างนี้อ่ะพี่ๆดูนะพี่ณัฐพรนะครับแก้วนุ้ยนะฮะจะบอกว่าอุ้ยมีเยอะมากถ้าพี่ณัฐพรมีแบบที่ผมกำลังตามหาฟังผมไม่ดีนะครับพี่ณัฐพรเอามาขายผมแล้วพี่ณัฐพรเอามารับเงินสดมารับเงินสดที่ผมได้เลยนะครับเหรียญไม่ใหม่อนละ สามพัน แต่ต้องเป็นแบบที่ผมตามหานะครับถ้าเป็นแบบธรรมดาราคายังไม่แพงนะนี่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 แบบนี้นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดแบบธรรมดาหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับทุกท่านดูนะครับถ้าเป็นแบบนี้คือแบบธรรมดายังไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคานะครับแต่เหรียญนี้ครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดหยิบขึ้นมาแล้วทำแบบนี้ครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑนะหยิบขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่อะไรครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑเหรียญวันก่อนที่ผมเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆดูว่าเฮ้ยฟังให้ดีนะครับใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้มีให้เอามาขายผมมีให้เอามาขายผมธรรมดารับซื้อทีละเยอะๆครับมาทีเป็นพันๆอ่ะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะเหรียญบาทครุฑแบบธรรมดาเวลามาทีจะมาทีแบบไหนเพื่อนๆพี่ๆดูครับ ทุกท่านดูครับนี่ นี่ เห็นไหมนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑอ่ะเดี๋ยวผมวางให้ดูแบบธรรมดามีเยอะแยะมากมายนะครับราคาเลยไม่แพงอ่ะเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑแบบธรรมดานี่พี่ๆดูนะแบบธรรมดาครับนี่แต่มันจะมีบางเหรียญนี่ถุงนี้ซื้อมาเท่าไหร่เพื่อนๆพี่ๆดูครับถุงนี้ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะให้เพื่อนๆพี่ๆดู ถุงนี้นะอ่ะดูครับจ่ายเงินเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้าราคาเท่าไหร่ครับ สองหมื่นกับห้าร้อยบาทเพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมจากราคาเหรียญแค่ไม่กี่บาทเนี่ยถุงนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆเอามาขายผมแล้วรับเงินมากถึง สองหมื่นกับห้าร้อยบาทนะเป็นเงินที่เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑแบบนี้นะใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับดูให้ดีนะเพราะบางคนนะครับจะบอกว่าเฮ้ยไอเหรียญแบบนี้บ้านฉันมีเยอะบ้านผมก็มีเยอะครับแต่ผมที่ผมประกาศตามหาเนี่ยเหรียญมันหายากจริงๆและถ้าใครมีแบบนี้และมีจำนวนเยอะๆแบบนี้เป็นแบบธรรมดาผมก็ยินดีรับซื้อนะครับแต่ราคาบอกก่อนนะว่าธรรมดาราคายังไม่แพงนะสวยๆเหรียญละเป็นร้อยครับสวยๆเหรียญละเป็นร้อยอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวให้ดูกันว่าเหรียญเหรียญนี้มันแตกต่างกันยังไงมาดูกันครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดพี่จ๋าห้าร้อยกว่าท่านเนี่ย ห้าร้อยกว่าท่านแชร์หรือยังแชร์หรือยังครับแชร์หรือยังเพราะโหผมเนี่ยถ้าไม่พูดเรื่องแชร์นะพี่ๆก็ไม่แชร์ให้น้องเลยพี่ๆก็ไม่แชร์ให้น้องเลยห้าร้อยกว่าท่านครับพี่จ๋านี่ปุ่มแชร์เผื่อหลายๆท่านจะไม่รู้ครับปุ่มแชร์แชร์ไปแชร์ไปฮะใครแชร์ขอให้รวยใครแชร์ขอให้รวยครับกดแชร์ไปสวัสดีพี่สิริภพครับกดแชร์ไปนี่นี่ตรงนี้คือปุ่มแชร์นะครับให้ทุกท่านแชร์ให้ผมหน่อยดูนะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนจับแบบนี้นะจับแบบนี้นะครับหยิบขึ้นมาแล้วหมุนครับหนึ่งเหรียญสภาพใหม่ๆอนละ สามพัน นะดูเอาเองนะครับสวัสดีพี่เทียนครับพี่แบงค์ครับเหรียญห้าบาทนอกจากสี่สิบและสี่สิบหกมีอะไรน่าเก็บบ้างมีราคาแค่สองปีนี้ครับพี่บากองครับมีราคาแค่สองปีนี้คือสี่สิบและสี่สิบหกปีอื่นยังไม่มีราคาสวัสดีพี่ๆห้าร้อยกว่าท่านครับดูให้ดีจับเหรียญขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ครับจับเหรียญขึ้นมาแล้วหมุนแบบนี้ถ้าของทุกท่านเป็นแบบนี้คือแบบเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงฟังให้ดีนะครับหนึ่งบาทแบบพระเศียรตรงแบบนี้เอามาขายได้สภาพใหม่ๆอนละ สามพัน บาทนะครับผมรับซื้อน้ำใหม่ๆอนละ สามพัน พี่จ๋าพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้ามีราคาต้องเป็นแบบพระเศียรตรงรบกวนพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ รบกวนพี่ๆทุกท่านครับพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยแชร์หรือยังแชร์หรือยังห้าร้อยกว่าท่านแชร์หรือยังครับพิมพ์คำว่าตรงแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับสวัสดีพี่เจริญครับสวัสดีทุกท่านครับใครก็มาแล้วทักทายหนูหน่อย ทักทายกันหน่อยครับไม่ซื้อไม่หาไม่มีไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดมีแบบนี้นึกถึงผมนะครับไอ้แบงค์นะครับนึกถึงผมนะครับไอ้แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับมานี่ให้เพื่อนๆพี่ๆดูนี่ผมมีพระเครื่องไหมเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูครับใครมีพระเครื่องนะครับผมยินดีรับเช่าบอกเพื่อนๆนะครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ดูแบบนี้นะครับมีราคาขอบพระคุณพี่เลิศรักขอบพระคุณพี่มิตรครับแบบนี้มีราคานะไม่เกี่ยวกับทองเหรียญละหลักหมื่นนะครับไม่เกี่ยวกับทองเหรียญหนึ่งหลักหมื่นนะใครที่มีเหรียญแบบนี้สามารถนำมาขายผมได้มีพระเครื่องนะครับนี่อันนี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดครับแบบนี้องค์หนึ่งเป็นแสนแบบนี้องค์หนึ่งหลายๆแสนครับใครที่มีพระเครื่องเอามาแบ่งได้เพื่อนๆพี่ๆดูนะพระเครื่องพระเลี่ยมทองนะครับพระที่ไม่เลี่ยมทองนำมาแบ่งได้เลยนะฮะมารับเงินสดนะครับฟังให้ดีนะครับมารับเงินสดกลับบ้านนะใครมีพระเครื่องนะครับแล้วจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับลองรื้อลองค้นดูนะตามหิ้งพระนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะโชคดีนะฮะอาจจะโชคดีนะครับแล้วรับเงินนะครับบอกเพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วรับเงินสดนะกลับบ้านเลยนะครับสำหรับพระเครื่องนะพระเลี่ยมทองพระที่ไม่เลี่ยมผมก็รับซื้อนะครับอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูพระที่ไม่เลี่ยมแบบนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่คือพระที่ผมซื้อเพื่อนๆพี่ๆมาในระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ครับมันเยอะแยะมากมายเลยนะถาดนี้หลายๆแสนนะครับถาดนี้รวมๆหลายๆแสนหรือว่าเป็นล้านนะครับนี่ฮะใครที่มีพระแบบนี้นะครับผมยินดีรับเช่า <coughs> ผมยินดีรับเช่าให้ราคายุติธรรมแน่นอนนี่คือพระปิดตาครับ นี่คือพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับแบบนี้นะสภาพแบบนี้นี่ก่อนๆผุๆพังๆแบบนี้เช่ามาองค์หนึ่งหลายหมื่นนะครับเช่ามาองค์หนึ่งหลายหมื่นบาทนะใครที่มีนะครับพระเครื่องแบบนี้มีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเดินทางมาได้ครับนำพระเครื่องของท่านครับอันนี้เป็นพระปกโพครับอันนี้เป็นพระคะแนนปกโพของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีองค์นี้ซื้อมาเกือบ สองหมื่น นะองค์นี้ซื้อมาเกือบ สองหมื่น ครับพระเนี่ยรับเช่าหมดเลยทุกสภาพทุกราคานะครับหลักหมื่นก็รับหลักร้อยก็รับครับนี่คือพระคำข้าวครับนี่คือพระคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับใครที่มีพระเครื่องแบบนี้นี่หลักร้อยหลักพันเรารับหมดเลยนะอันนี้เป็นพระหลักร้อยนะครับพระคำหมากนี่เราก็รับนะแบบพระคำข้าวนะครับองค์หนึ่งประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทพระคำข้าวเนี่ยสตาร์ทที่องค์ละ หนึ่งพัน นะครับสภาพสวยๆมาได้เลยนะใครที่มีพระเครื่องบอกทุกท่านนะครับท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับมีแล้วอยากจะขายนะสามารถหยิบมาได้ครับเพื่อนๆดูนี่นี่นี่อันนี้เป็นบางกระทิงครับอันนี้เป็นพระบางกระทิงแบบนี้เอามาได้เลยใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อนะพระเก่าพระใหม่พระกุนะฮะพระเก่าพระใหม่พระกุผมยินดีรับเช่านะครับผมยินดีรับเช่าเพื่อนๆพี่ๆลองดูนะครับลองดูนะเผื่อ อาจจะมีมูลค่ามากกว่าที่ท่านคิดครับบางท่านต้องการใช้เงินบอกเลยนะครับอย่าไปกู้โดยเด็ดขาดให้รื้อหาของเก่าให้รื้อหาพระเครื่องครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆอาจจะรับเงินสดอาจจะรับเงินสดนะครับเป็นล้านได้นะครับสำหรับพระเครื่องนะครับใครที่มีพระเครื่องนะนี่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 อันนี้เป็นของหลวงพ่อแดงครับอันนี้เป็นเหรียญแจกแม่ครัวของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับแบบนี้นะครับมีหลายบล็อกนะมีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักหลายหลายหมื่นหลักแสนครับใครที่มีพระเครื่องแล้วอยากจะขายฟังให้ดีนะครับมีพระเครื่องแบบนี้แล้วอยากจะขายนี่นี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรมีแบบนี้แล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาฟังให้ดีนะครับส่งรูปของท่านมาประเมินราคาอาจจะรับเงินแสนเงินล้านนะครับอาจจะรับเงินแสนเงินล้านนี่เต่าสุขใจนะครับสภาพนี้เพื่อนๆพี่ๆยังถามหุ้ยสภาพนี้คุณแบงค์ยังรับซื้ออีกเหรอรับครับผมรับเช่าพระเกือบทุกสภาพหักครึ่งองค์ผมก็รับนะครับหักครึ่งองค์ผมก็รับนะครับใครมีพระเครื่องนะครับเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านตามแผนที่ตามหน้าจอใครที่มาแล้วนะครับมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับดูคลิปส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับมาสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยจ้ามาครับมาครับนี่คือธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นธนบัตรที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ดูคลิปผมแล้วนะแล้วได้รื้อเจอธนบัตรแบบนี้ครับแล้วมารับเงินใครมีธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรุ่นนี้พิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับพิมพ์คำว่ามีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยจ้ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยเด้อมาครับมาครับคนไม่คนที่ไม่เชื่อคนนี้ซื้อจริงการน้ำชาชำรุดยังมีราคาขอบพระคุณพี่ณัฐพลครับขอบพระคุณพี่ณัฐพลครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับพี่ธินกรครับขอบพระคุณสเปซิเมนต์ครับขอบพระคุณครับมาพี่สมชายบอกว่าดูอยู่ประจำใครมีพิมพ์คำว่ามีมาลุยเลยขอบพระคุณพี่มิตรครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่ระลึกครับเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะใครที่พี่ท่านใดนะครับมีธนบัตรแบบนี้อยู่ดูที่ตรงนี้ครับพลิกหลังดูนะเพื่อนๆเห็นไหมมันจะมีตัวเลขเล็กๆอยู่ที่ด้านหลังมันจะมีตัวเลขเล็กๆอยู่ที่ด้านหลังใครเห็นตัวเลขเล็กๆแบบนี้พิมพ์คำว่าเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยใครเห็นตัวเลขเล็กๆตรงนี้พิมพ์คำว่าเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับนี่ธนบัตรนะพลิกหลังดูนะครับธนบัตรที่ระลึกทุกอย่างมันจะมีเลขอยู่ตรงนี้ใครพลิกหลังมาแล้วมีเลขแบบนี้นะครับเอามาขายผมผมรับซื้อนะอ่ะให้ดูก่อนนะครับนี่ให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะดูนะครับด้านหลังนะมันจะมีเลขแบบนี้ใครมีเลขใครเห็นเลขพิมพ์คำว่าเห็นมา พิมพ์คำว่าเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับเราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะเราจะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับนี่ใครเห็นเลขตรงนี้บ้างเลขสี่ตัวมีความสำคัญชะไหนฟังให้ดีนะครับเลขสี่ตัวมีความสำคัญชะไหนเพื่อนๆพี่ๆดูนะนี่มีทั้งแบบมีเลขถ้าแบบไม่มีเลขราคาจะไม่แพงเพื่อนๆพี่ๆดูนะธนบัตรมีสองรุ่นครับนี่รุ่นแบบมีเลขกับรุ่นแบบไม่มีเลขดูนะครับนี่ฮะมานี่ครับอันต่อไปครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับใครเห็นเลขพิมพ์คำว่าเห็นมาใครเห็นเลขสี่ตัวตรงนี้พิมพ์คำว่าเห็นมาครับเพราะตัวเลขเนี่ยจะพาทุกท่านนำทุกท่านไปรับเงินสดนะครับนำทุกท่านไปรับเงินสดนะนี่ฮะหนึ่ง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 เก้าเลขสี่ตัวครับใครเห็นเลขสี่ตัวเอามาได้เลยจ้ะเอามาขายผมได้เลยดูให้ดีนะครับธนบัตรทุกรุ่นนะครับธนบัตรทุกใบนะถ้าพลิกหลังมาแล้วมีเลขแบบนี้ดูนะครับสามหนึ่งสองห้าใครเห็นพิมพ์คำว่าเห็นมาครับใครเห็นพิมพ์คำว่าเห็นมาสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีเกือบห้าร้อยท่านครับพี่จ๋าห้าร้อยกว่าท่านแชร์หรือยังแชร์หรือยังกดไลค์รัวๆหรือยังกดแชร์หรือยังครับแชร์ไปครับแชร์ให้ท่านดูทุกแชร์ให้ญาติญาติของท่านดูเผื่อญาติของท่านมีครับดูนะมีเลขสี่ตัวอยู่ที่ด้านหลังนะครับนี่ดูนะนี่วันนี้ก็เลยเอามาครับว่าเฮ้ยธนบัตรบางใบเนี่ยแค่เห็นด้านหลังเนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าธนบัตรชุดนี้เป็นธนบัตรที่มีราคาธนบัตรชุดนี้นะครับพี่เขาได้เดินทางมาแล้วรับเงินนะครับมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทเพื่อนๆพี่ๆดูให้ดีนะครับทุกท่านดูให้ดีครับธนบัตรทุกใบนะครับถ้ามีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้ทุกท่านดูนะครับถ้าหยิบขึ้นมาแล้วของทุกท่าน นี่คือธนบัตรห้าร้อยบาทที่ระลึกของสมเด็จพระราชินีฟังให้ดีนะครับนี่คือธนบัตรห้าร้อยบาทที่ระลึกของสมเด็จพระราชินีแบบนี้ใครมีนะครับนำมาแลกได้ดูให้ดีนะครับพอมีตัวเลขด้านหลังและก็จะมีตัวหนังสือสีแดงอยู่ที่ด้านหน้ามีคำว่าตัวอย่างแล้วก็ตัวเลขศูนย์ศูนย์แบบนี้ครับตัวเลขศูนย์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 แบบนี้ใครมีนำมาแบ่งขายผมได้เสียงมาแล้วนะครับใครมีนำมาแบ่งขายผมได้นะครับใบหนึ่งหลักพันนะใบหนึ่งหลายๆพันนะครับบางบ้านมีทีสิบใบยี่สิบใบเลยนะครับบางบ้านมีธนบัตรแบบนี้มีเจอทีละสิบใบถึงยี่สิบใบสวัสดี พี เอส ดี ครับเจอทีสิบใบถึงยี่สิบใบดูนะเป็นธนบัตรตัวอย่างนะครับแล้วก็เลขศูนย์ศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับนี่ด้านหลังครับจะเป็นรูปรัชกาลที่สิบแบบนี้ครับนี่ดูนะใครที่มีนะครับแบบนี้ นำมาแบ่งขายผมได้นำมาแบ่งขายผมได้มาแล้วมั้งครับเสียงมาหรือยังครับใครเสียงมาแล้วบอกมาหน่อยมาดูนะครับธนบัตรห้าร้อยบาทมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังมีตัวหนังสือคำว่าตัวอย่างแบบนี้ใบหนึ่งหลายพันนะครับใบหนึ่งหลายพันนะทุกท่านอย่านำธนบัตรแบบนี้ไปใช้โดยเด็ดขาดฟังให้ดีครับอย่านำธนบัตรแบบนี้ไปใช้โดยเด็ดขาดเดี๋ยวก็จะมีโอ้ยใครจะเอาไปใช้ใครจะเอาไปขายเพื่อนๆพี่ดูผมเคยซื้อมาเนี่ยนี่เห็นไหมธนบัตรหนึ่งร้อยบาทตัวอย่างแล้วมีรอยฉีกเพื่อนๆพี่ๆดูนะเสียดายมากๆครับผมจึงเก็บธนบัตรใบนี้ไว้ดูนะมีรอยฉีกก็เลยหยิบมาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยธนบัตรแบบนี้มันมีเยอะจริงนะแต่ทุกท่านหลายๆท่านบางท่านไม่รู้นะครับบางท่านไม่รู้นะว่าเฮ้ยไอ้หนึ่งร้อยบาทแบบนี้มันสามารถแปรเปลี่ยนฟังให้ดีนะครับมันสามารถแปรเปลี่ยนชุดนี้เป็นเงินถึงมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทเป็นเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับธนบัตรตัวอย่างแบบนี้นะครับมีตัวเลขอยู่ที่ด้านหลังแบบนี้พอพลิกกลับมาอีกหนึ่งด้านครับมีตัวหนังสือสีแดงตีคำว่าตัวอย่างแบบนี้เดินทางมาเลยเดินทางมารับเงินสดกันกลับบ้านไปได้เลยครับมาพี่ๆจ๋าสี่ร้อยเกือบห้าร้อยท่านแชร์หรือยังแชร์หรือยังครับถ้ายังไม่แชร์เดี๋ยวผมจะไปเปิดดูนะเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาจับแจกเฉพาะคนแชร์ครับนี่คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทรัชกาลที่เก้าแบบสมเด็จพระเทพเพื่อนๆพี่ๆดูนะแบบสมเด็จพระเทพนะครับดูให้ดีดูเหมือนกันมีเลขสี่ตัวที่ด้านหลังพอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าครับ พอพลิกกลับมาที่ด้านหน้าจะมีคำว่าตัวอย่างแล้วก็เลข ศูนย์ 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 แบบนี้ดูนะครับธนบัตรตัวอย่างมีมากมายหลากหลายนะครับมีมากมายหลากหลายนะเดี๋ยวก็จะบอกว่าโอ้ยมันต้องเป็นคนในแบงค์ชาติต้องเป็นคนในกองกษาปณ์ถึงจะมีพี่จ๋าเอาตรงๆนะอยู่ที่ดวงและอยู่ที่เปิดใจครับอยู่ที่ดวงและอยู่ที่เปิดใจนะทุกท่านอาจจะเจอธนบัตรแบบนี้นะครับดูนะมีคำว่าอะไรครับมีคำว่าตัวอย่างตัวเลขอะไรครับตัวเลขศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์แบบนี้ใครที่มีนะครับดูนะมีตัวหนังสือเลขสี่ตัวแบบนี้เอามาแลกเงินสดฟังให้ดีนะครับเอามาแลกเงินสดเหมือนกับพี่ท่านนี้นะครับที่เดินทางนำธนบัตรชุดนี้มาขายนะแล้วรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วรับเงินมากถึง หกหมื่นห้าพัน บาทดูให้ดีนะดูที่ตัวเลขตรงนี้นะครับหนึ่งศูนย์เก้าสี่ถ้าของทุกท่านหยิบขึ้นมาแล้วเป็นตัวเลขแบบนี้เอามาขายได้ครับเอามาขายได้ครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าธนบัตรชุดนี้มีราคาต้องเป็นแบบคำว่าตัวอย่างรบกวนพี่ๆพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดแชร์หน่อยครับรบกวนพิมพ์คำว่าตัวอย่างแบบนี้นะครับแล้วกดไลค์รัวๆกดแชร์ให้น้องหน่อยมาเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะครับเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะกดไลค์กดแชร์นะครับมา สวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาแจก gift voucher นะครับเดี๋ยวจะหากิจกรรมมาแจก gift voucher นะครับที่พักฟรีนะครับหนึ่งครอบครัวเลยจัดไปหนึ่งครอบครัวเลยนะครับนี่ฮะแต่แชร์ก่อนตอนนี้ต้องแชร์ก่อนขอบพระคุณพี่เลิศรักครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับหนึ่งร้อยบาทแบบนี้มีราคามากกว่าที่ท่านคิดนะครับใครมีเอามาขายผมได้ครับใครพิมพ์คำว่าใครที่รู้แล้วครับพิมพ์คำว่าตัวอย่างแล้วกดแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อย ขอบพระคุณหลวงพ่อบุญเสริมขอบคุณพี่พิเชษครับใครที่ดูอยู่นะฮะกดแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้น้องหน่อยเราจะได้ทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตรที่ผมบอกเพื่อนๆว่าสังเกตเพียงนิดเดียวนะครับเพื่อนๆอาจจะรับเงินมากมายเลยนะบอกทุกท่านนะครับเพราะของพวกนี้นะมีจริงและสามารถขายได้จริงนะครับใครที่มีของพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ครับตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาหากของของท่านที่ท่านส่งมามีราคาน้องจะรีบตอบกลับทันทีนะครับใครมีของเก่านึกถึงผมนะครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้งเกือบหกร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
หากคุณทำงานมาอย่างต่อเนื่อง อยากหาที่พักผ่อนแนวธรรมชาติแบบชิลๆ ที่นี่เลยครับ สวนลุงชาญไทยโฮมสเตย์สุพรรณบุรี มีบริการบ้านพักเป็นหลังในสวนอันร่มรื่น และโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ มีบริการอาหารไทยพื้นบ้าน มีศูนย์การเรียนรู้ในเชิงนวัตกรรม แถมยังมีกิจกรรมนานาชนิดฟรี สนใจสำรองที่พัก โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า สอง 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 ลุงชาญยินดีต้อนรับครับ